ท่องเที่ยวอื่นๆ สำหรับการแก้ไขปัญหาจราจรบนโครงข่ายทางหลวงสายหลักในจังหวัดภูเก็ตระยะสั้น กรมทางหลวงมีแผนจะทดลองบริหารจัดการจราจรบนถนนสายหลักทล402 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางบนโครงข่ายทางหลวง ดังนี้ 1. ปรับปรุงระบบประมวลผลไฟสัญญาณจราจรอัจฉริยะในทุกทางแยก 2. กำหนดเขตห้ามจอดรถริมทางหลวง เพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจรบนทางหลัก และบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อกำกับดูแลการจอดรถของสถานที่ราชการ ร้านค้า 3. ปิดจุดกลับรถบริเวณหน้าไทยวัสดุ 4. สำหรับทางแยกเกาะแก้ว มีแนวคิดจะทดลอง โดยให้รถวิ่งตรงผ่านทางแยกอย่างเดียว บนทางสายหลัก ส่วนถนนสายรองจะให้รถเลี้ยวซ้ายไปกลับรถทั้งหมด เฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วน โดยจะทำการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนก่อนดำเนินการต่อไป ส่วนการแก้ไขปัญหาจราจรบนโครงข่ายทางหลวงสายหลักในจังหวัดภูเก็ตระยะต่อไป กรมทางหลวงมีแผนงานก่อสร้างโครงการสำคัญ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาจราจรบนทางหลวงสายหลักได้อย่างยั่งยืนจำนวน 3 โครงการได้แก่ 1. โครงการก่อสร้างทางแนวใหม่ ช่วงบ้านเมืองใหม่ ถึง 3 แยกเข้าสนามบินภูเก็ต 2. โครงการก่อสร้างขยายช่องจราจร ทางหลวงหมายเลข 4027 ช่วงบ้านพารา ถึงบ้านเมืองใหม่ 3. โครงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับที่จุดตัดทล402 กับทล4027 และทล4025 แยกท่าเรือ การบริหารจัดการจราจรเพื่อลดผลกระทบจากการก่อสร้าง ในระหว่างการก่อสร้างโครงการดังกล่าว จะส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดมากขึ้นกว่าเดิม กรมทางหลวงจึงมีแผนดำเนินงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดำเนินงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และเสร็จตามแผนที่กำหนด ดังนี้ 1. ทำการคัดเลือกผู้รับจ้างที่มีศักยภาพ เพื่อให้มั่นใจว่าจะได้ผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม สามารถก่อสร้างแล้วเสร็จโดยเร็ว 2. ข้อเสนอเพื่อพิจารณา โดยกำหนดเงื่อนไขการปฏิบัติงานก่อสร้างที่เข้มงวด ภายในสัญญา เช่น เสนอเพิ่มค่าปรับมากกว่าที่ระเบียบพัสดุกำหนดไว้ ความพร้อมของเครื่องจักรและคนงาน ห้ามเปิดพื้นที่ก่อสร้างทิ้งไว้ โดยไม่มีการปฏิบัติงาน การวางแผนงานที่มีประสิทธิภาพ และสามารถทำได้จริง รวมถึงมีแผนรองรับในกรณีเกิดปัญหาอุปสรรคและความล่าช้า เป็นต้น 3. พิจารณาใช้แนวทางการบริหารจัดการโครงการ 6 มิติ เพื่อกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาจราจร และลดผลกระทบจากโครงการก่อสร้าง 4. บูรณาการความร่วมมือกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปาส่วนภูมิภาค กรมศิลปากร สถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต และหน่วยงานราชการในจังหวัดภูเก็ต เพื่อเข้าดำเนินการรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภค เคลื่อนย้ายอนุสาวรีย์และงานในส่วนอื่น ๆ ให้แล้วเสร็จตามแผนงาน ไม่กระทบให้งานก่อสร้างล่าช้า 5. สำรวจเส้นทางเลี่ยงพื้นที่ก่อสร้าง เพื่อลดผลกระทบต่อสภาพการจราจร บนทางหลวงหมายเลข 402 6. แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับ และติดตามการปฏิบัติงานในระดับกระทรวงคมนาคม และกรมทางหลวง เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว โปร่งใส และตรวจสอบได้ กระทรวงคมนาคม โดยกรมทางหลวงมีความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้า เพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายทางหลวง ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการจราจรระหว่างการก่อสร้าง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว และประชาชนในพื้นที่ พร้อมเสริมศักยภาพจังหวัดภูเก็ต ให้เป็นเกตเวย์อันดามัน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน